พังเคนเช่นเดียวกัน
ฟังเคเช่นกัน
แล้วตามด้วยนายจิรายุเสรทองค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านไทรงามค่ะ
ตามด้วยนางสาววิลาพันธาทองค่ะ
กลุ่มคุณครูโรงเรียนบ้านไทรทองไทรงามเช่นเดียวกันค่ะ
ครูโรงเรียนบ้านไทรงามเช่นเดียวกัน
และนายสนธิศักดิ์วิลานันท์ค่ะ
ตามมาด้วยนายสราวุธแก้วเนตรนะคะ
นาย
ครูธุรการโรงเรียนบ้านนาชูค่ะ
ตามด้วยนายอดิเทพศรีสุชาติค่ะ โรงเรียนบ้านกองโพน นางสาวสิริภาพรเหล่าเคนค่ะ โรงเรียนบ้านกองโพนเช่นเดียวกันค่ะ และก็ตามด้วยอาจารย์จำปีชนแดน อ่า วันนี้สวยนะคะ อาจารย์มาช่วยเราไม่เคยพลาดคนนาตาลเช่นเดียวกันใช่
สีหวานมากเลยค่ะสวยงามมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นผ้าไหมลำพูนนะคะ
โอ้โห
มาร่วมแจมด้วย
อันนี้ทำให้เห็นว่าผ้าไทยของเราใส่แล้วยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
สวย ต่อไปนางมัชฌิมาพวงพุทธค่ะ นางวันดีรัตนมูล เด็กหญิงจิรนันท์รัตนมูลค่ะ
มาในชุดที่ผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามสวยงามมากเลยนะคะ
เห็นไหมคะ วัยรุ่นก็ออกแบบได้ วัยรุ่นก็ออกแบบได้
ใช่ค่ะ อันนี้ชี้ให้เห็นว่าผ้าไทยของเราใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นเลยนะคะ จากเด็ก ไปถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ
ท่านต่อไปนะคะ นายวิชาญชัยอาสา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ค่ะ ท่านตา เป็นผ้าลายขอจากกลุ่มทอมือบ้านนาแวง เป็นของเขมราชแต่ว่าก็เป็นพี่น้องบ้านเรา ท่านต่อไปค่ะ นางบัวพันธ์มีเพ็งค่ะ สมาชิกกลุ่มแปรรูปฝ้ายบ้านนากลางค่ะ และนางสาวณัฐนัทยนัฐาการแดงสดค่ะ
การแดงสดนะคะ ต่อด้วยนายอนุชิตชัยใหญ่นะคะ กลุ่มเป็นตัวแทนจากกลุ่มสาวนาตาลของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งชมรมของเรา
ต่อไปค่ะ นางสาวมณีรัตน์แสงอาราม นางสาวสุมาลีเขียวสด นางสาวลลิตาจันเพ็งค่ะ นางสาววิจิตรานาคทอง และนางสาวยุรดาเกตดีค่ะ นี่คือนางแบบชุดสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งแต่ละท่าน
โอ้ยเริ่มคึกคักอลังการแล้วนะคะ
ใช่แต่ละท่านนี่ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรจิตอาสา
และเราสองคนต้องตามด้วย
อ่าตามด้วย
และตามด้วยเราสองคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อใช
เราจะต้องปิดท้ายใช่ใช่
่ เดี๋ยวเราแล้วตามด้วยดิฉันนะคะ นางพัชรีอมรสินค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษค่ะ
ตามมาด้วยดิฉันนะคะนางสาวทัศนีดำดำดำงามนะคะ ครูโรงเรียนดำรงวิทยาค่ะ
เราเราต้องเดินด้วยเราต้องเดินด้วยเราต้องเดินด้วย กำลังใจล้นหลามเลยค่ะกำลังใจล้นหลามเลยค่ะสวยไหมคะสวยไหมคะ ผ้าผ้ามันมันโบกนะคะผ้ามันโบกค่ะผ้ามันโบก
อันนี้ก็เป็นผ้าบ้านโป่งบ้านทุ่งเกี้ยงของคุณแม่ติ๋มเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เรามาในชุดคู่เหมือนกันเนาะ
นางแบบทุกท่านขอบคุณนะคะที่ฉันขออนุญาตโชว์ก่อนนะคะ เราเราโชว์ด้วยค่ะนายเราโชว์ด้วยปีหน้าจะเลือกเราเป็นพิธีกรอีกไหมคะต้องขอบพระคุณนะ
ไม่ค่ะปีหน้าขอเป็นขอเป็นนางแบบได้ไหมคะ ปีหน้าขอเป็นนางแบบได้ไหมคะ
เราจะเป็นนางแบบต้องขอบพระคุณท่านผู้บริหารขอบคุณผู้ที่คณะกรรมการจัดงาน